สนใจแม่นัดหมอให้หรือยังทำฟันอะ ไปผ่าซะเดี๋ยวเรียนจบแล้วมันจะลำบากเข้าใจไหม
ธิดาครับ ช่วยรับไปด้วยเถอะครับ
ดอกไม้ให้ธิดาเหรอคะ ไม่ใช่ช่อแรกของวันหรอกแต่ก็ขอบคุณนะคะ
อันนี้สำหรับน้องธิดาสุดสวยครับ น้องมะมากจริงๆครับ
วาเลนไทน์เนี้ยทานช็อกโกแลตจนอ้วนขึ้นนิดนึงแต่ก็ ถ้าตั้งใจขนาดเนี้ยรับไปก็ได้ค่ะ เบื่อจังเลยอ่ะได้ช็อกโกแลตกับดอกไม้เยอะมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
ปีนี้ธิดาฮอตเชียวนะ